ขอเจริญสุขเจริญพรมายังคณะบรรดาญาติโยมสาธุชนคนดี ผู้ใฝ่ในศีลใฝ่ในธรรม ทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ เช้านี้ ก็เป็นเช้าของวันที่ 6 พฤษภาคม 2568 เช้านี้อาตมาภาพ ก็จะนำธรรมะมาสื่อความหมายในเรื่องมดกับตั๊กแตน นิทานอีสปแนวธรรมะสอนให้ขยันและเตรียมพร้อมอยู่เสมอ นิทานเรื่องสั้นนิทานอีสป เรื่องมดกับตั๊กแตน เป็นเรื่องราวที่ให้ข้อคิดทางธรรมะเกี่ยวกับ ความขยันหมั่นเพียรโยม และความไม่ประมาท และการเตรียมตัวเพื่ออนาคต โดยเนื้อหาของเรื่องนี้เป็นตัวอย่างที่ดี ของหลัก วิริยะ ซึ่ง แปลความว่าความเพียรพยายาม และอัปปมาทะ ซึ่งแปลความว่าความไม่ประมาทในชีวิต ตามหลักพระพุทธศาสนา เนื้อเรื่องมดกับตั๊กแตน ในฤดูร้อนที่อากาศแจ่มใส ตั๊กแตนกำลัง ร้องรำทำเพลง อย่างมีความสุข มันใช้เวลาทั้งวันเล่นสนุกโดยไม่คิดถึงอนาคต ขณะที่ มดทำงานอย่างขยันขันแข็งเก็บสะสมอาหารเพื่อเตรียมไว้สำหรับฤดูหนาว ตั๊กแตนหัวเราะเยาะมดและพูดว่า ทำไมเจ้าต้องทำงานหนักในวันที่อากาศดีเช่นนี้ มาเล่นกับข้าดีกว่า แต่มดตอบกลับด้วยความใจเย็นว่า ข้าต้องเตรียมเสบียงสำหรับฤดูหนาวที่จะมาถึง เจ้าเองก็ควรเตรียมตัวไว้เช่นกัน ตั๊กแตนไม่ฟังคำเตือนของมด และยังคงใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานโดยไม่เก็บอาหารไว้เลย เมื่อฤดูหนาวมาถึง อากาศหนาวเย็นและไม่มีอาหาร ให้กิน ตั๊กแตนที่เคยสนุกสนานกลับต้องทนทุกข์เพราะขาดอาหาร มันจึงมาขอแบ่งอาหารจากมด แต่มดตอบว่า ข้าได้เตือนเจ้าตั้งแต่แรกแล้ว แต่เจ้ากลับไม่ฟัง ตอนนี้ข้าต้องดูแลครอบครัวของข้า ขอให้เจ้าเรียนรู้จากความผิดพลาดครั้งนี้เถิด สุดท้าย ตั๊กแตนต้องทนทุกข์เพราะความประมาทของตนเอง ข้อคิดและคติธรรมจากนิทานมดกับตั๊กแตน ก็คือความขยันหมั่นเพียรเป็นสิ่งสำคัญ อันนี้คือข้อคิด มดขยันเก็บอาหารทำให้สามารถดำรงชีวิตในฤดูหนาวได้ สอดคล้องกับหลักธรรมะ วิริยะ ซึ่งแปลความว่าความเพียรพยายาม ที่สอนให้เราขยันและทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ อย่าประมาทในชีวิต ควรเตรียมพร้อมอยู่เสมอ ตั๊กแตนไม่เตรียมอาหารไว้สำหรับอนาคตจึงต้องเผชิญกับความลำบาก สอดคล้องกับหลักธรรมะ อัปปมาทะ ซึ่งแปลความว่าความไม่ประมาท พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ความไม่ประมาทเป็นทางแห่งความไม่ตาย การใช้ชีวิตอย่างมีสติช่วยให้เรามีความมั่นคงในอนาคต การวางแผนล่วงหน้าเป็นสิ่งสำคัญเพื่อไม่ให้เกิดความทุกข์ในภายหลัง เป็นคำสอนที่ตรงกับหลักโยนิโสมนสิการ การคิดอย่างรอบคอบและไตร่ตรองให้ดี มดกับตั๊กแตนกับการนำไปใช้ชีวิตจริง ในที่ทำงาน คนที่ขยันทำงานและเก็บออมเงิน จะมีชีวิตที่มั่นคงกว่าคนที่ใช้จ่ายโดยไม่วางแผน ในการศึกษานักเรียนที่หมั่นขยันเรียนย่อมมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่ละเลยการเรียน ในการดำเนินชีวิต การเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตช่วยป้องกันความลำบากในยามที่เกิดวิกฤต นิทานมดกับตั๊กแตนเป็นเรื่องราวที่ให้ข้อคิดเกี่ยวกับความขยันหมั่นเพียรความไม่ประมาท และการเตรียมตัวสำหรับอนาคต หากเรานำหลักคำสอนนิทานเรื่องนี้ไปใช้ เราจะสามารถสร้างอนาคตที่มั่นคงได้ และไม่ต้องตกอยู่ในสภาพที่ยากลำบาก เหมือนตั๊กแตนที่ไม่เตรียมตัว ก็ขอเจริญพร ให้ข้อคิดนะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์โยม ขอเจริญพรขอบคุณ